พิธายังไม่ทันเป็นนายกก็ชักศึกเข้าบ้านซะแล้วเชื่อมีองค์กรเบื้องหลังสะกดจิตหมู่ครอบงำความคิดคนลั่นถ้าแตะ112ทำบ้านเมืองพังกลับมาลงถนนแน่
ถ้าเมื่อใดที่คุณไปแตะต้องคำว่าชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เกิดกระบวนการบ่อนทำลายและทำร้ายให้สั่นคลอน เมื่อนั้นแหละคุณจะได้เจอกับพุทธอิสระและพี่น้องลูกหลานชาวไทยที่เขาจงรักภักดี
ในเมื่อ
ทีนี้เนี่ยทางด้านหลวงปู่พุทธอิสระนะฮะ
โอ้โหคนนี้
นี่ฮะก็บอกว่า พิธายังไม่ทันเป็นนายกก็ชักศึกเข้าบ้านซะแล้วเชื่อมีองค์กรเบื้องหลังสะกดจิตหมู่ครอบงำความคิดคนลั่นถ้าแตะ112ทำบ้านเมืองพังกลับมาลงถนนแน่ นี่หลวงปู่พุทธอิสระ
ลองฟังกันหน่อยนะ Top News เนี่ยคุณแซคธนาวุฒิเนี่ยไปสัมภาษณ์มาเลยนะ
ไปสัมภาษณ์
ต้องโทษรัฐบาล ตอนคุณมีอำนาจมา คุณไม่ได้ห่วงเรื่องพวกนี้คุณไม่ได้ป้องกันเรื่องพวกนี้แล้วคุณปล่อยให้ไอ้กระบวนการพวกนี้มันเจริญเติบโตจนกลายเป็นขยาย แล้วก็กลับมาทำร้ายตัวคุณแล้วก็สังคมไทยถามว่าณวันนี้ถ้ามันมีจริงๆแล้วมันเป็นไปตามนั้นจริงๆนะที่ทุกคนหวาดสะดุ้งผวากลัวกันว่ามันจะเข้ามาทำร้ายชาติศาสน์กษัตริย์และความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาและรากเหง้าของคนไทยเนี่ย เราจำเป็นจะต้องลงไหมถ้าถึงวันนั้นก็คงจะต้องลง ถ้ามันจำเป็นนะแต่นี่เราก็ยังดูท่าทีของเขาอยู่พูดตรงๆชัดเจนว่า ถ้าเมื่อใดที่คุณไปแตะต้อง เมื่อใดที่คุณไปแตะต้องคำว่าชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เกิดกระบวนการบ่อนทำลายและทำร้ายให้สั่นคลอน เมื่อนั้นแหละคุณจะได้เจอกับพุทธอิสระและพี่น้องลูกหลานชาวไทยที่เขาจงรักภักดี เชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลหลายคนหลายพรรคเขาก็ยังมีท่าทีไม่เห็นด้วยนะเท่าที่เห็นเนี่ยเท่าที่รู้ๆก็ยังมีท่าทีไม่เห็นด้วยก็คงจะไปไม่ถึงดวงดาวหรือเปล่า แล้วก็ยังมีเงื่อนไขอีกตั้งหลายเงื่อนไขที่ พรรคก้าวไกลยังอาจจะเจอต่อสะดุด ขาตัวเองล้มก็ได้
นี่คือความคิดเห็นนะฮะที่อดีตพระพุทธอิสระเนี่ยที่ออกมาให้ความคิดเห็นที่เรียกว่าเห็นไหมได้ฟังมุมมองได้วิเคราะห์หลายๆด้านเนี่ยถามว่าอนาคตของชาติของประเทศไทยต่อจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นมีประชาชนอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะฮะ 30% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เลือกคุณเข้ามาเนี่ยคิดเป็นตัวเลข 30% นี่นะ
ครับ
แล้วคือที่เหลือล่ะ ที่เขายังเห็นว่าอะไรบางอย่างมันก็น่าเห็นด้วยบางอย่างมันก็ไม่เห็นด้วย
คือคนถึงคนที่เลือกเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่ไปแก้มาตรา 112 นะครับ
ครับประเด็นนี้อ่อนไหวมาก
ใช่ครับคือเขาอาจจะเห็นด้วยในนโยบายบางนโยบาย นะครับที่อย่างเช่นเอาผมบอกว่าผมก็เห็นด้วยนโยบายของก้าวไกลนะ
ครับ
คือการที่คุณเนี่ยจะจัดการกับเรื่องของทุนผูกขาด อันนี้เห็นด้วย จัดการได้จัดการเพราะว่าทุกรัฐบาลเนี่ยที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า ไปเอื้อนายทุน
ใจทุนใช่ไหม
ไปเอื้อนายทุนไอ้ถ้าก้าวไกลจัดการได้เนี่ยนี่เห็นด้วยเป็นผลประโยชน์ของประชาชนใช่ไหมฮะเรื่องของไฟฟ้าถ้าคุณจะลด ทำได้ทันทีเนี่ยไอ้นี่เห็นด้วย
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าหลายคนไม่เห็นด้วยกับก้าวไกลในกรณีที่คุณนั้นจะยกเลิกหรือว่าจะแก้ไขมาตรา 112 อันนี้ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะถ้าไปดูร่างของพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยก็พบว่าร่างเหล่านั้นเนี่ยนะครับคุณเนี่ยไปลดโทษของมาตรา 112 เนี่ยน้อยกว่าโทษหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาซะอีกซึ่งถามว่ามันเหมาะสมไหมมันสมควรไหม นะครับที่ผ่านมา ใครพูดไม่ดีกับคุณธนาธรคุณพิธาคุณสสพรรคก้าวไกลคุณเนี่ยก็จะไปฟ้องหมิ่นประมาทสสพรรคก้าวไกล อดีตสสแล้วนะตอนนี้ เคยฟ้องหมิ่นประมาทผมนะ เคยฟ้องว่าผมหมิ่นประมาทเขาผมแค่ตั้งคำถามว่าการที่คุณไปประกันตัวผู้ที่ไปก่อความรุนแรง มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า มันจะเป็นการให้ท้ายคนเหล่านั้นหรือเปล่า
นี่แค่นี้ฟ้องกลับมา
ฟ้องผมเลยครับ
โอ้โห
หาว่าผมเนี่ยไปบอกว่าเขาเนี่ยสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
มันก็การกระทำมันฟ้องอยู่แล้วอ่ะการกระทำมันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว
นี่คือเขาฟ้องหมิ่นประมาทเราได้
ก็นั่นน่ะสิ
แต่พอไอเด็กพวกนี้ไปด่าในหลวง นะครับไปตะโกนด่าด้วยคำหยาบคายคุณบอกอยากจะลดโทษ มีแต่โทษปรับก็พอไม่ต้องติดคุกเห็นไหมฮะ
โอ้โห นี่แหละนี่
คือมันเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งคุณมีเป้าหมายอะไรหรือเปล่าและเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะในส่วนของทางด้านในส่วนของ หลวงปู่พุทธอิสระนะ
ครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store